นะครับสำหรับการรับถ้วย ท็อปกันนะครับ เจ้าหน้าที่เราเชิญถ้วยในลำดับแรกได้เลยนะครับ ท็อปกันลำดับที่1นะครับ ตอนนี้จะเป็นการรับถ้วยพระราชทานในถ้วยท็อปกันนะครับใน10ลำดับ10ขั้นแรกนะครับในการขั้นตอนการรับนั้นก็ท่านนักกีฬาอยู่บริเวณด้านหน้า พระฉายาลักษณ์นะครับ โค้งถวายความเคารพถ้าเป็นสุภาพสตรีก็ถอนสายบัวนะครับหลังจากนั้นก็เข้าไปแล้วก็ส่งมือออกงานเล็กน้อยนะครับแล้วก็จับถ้วยด้วยความมั่นคงถ้วยค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับก็เป็นที่ระลึกที่ ถือว่ามีคุณค่าอย่างยิ่งนะครับ เสร็จแล้วเมื่อจับด้วยความมั่นคงแล้วนำออกมาเนี่ยก็ถวายความเคารพด้วยการโค้งหรือถอนสายบัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ การรับถือเป็นการสิ้นสุดการรับของถ้วยท็อปกันนะครับก็เรียนเชิญรอถ่ายรูปเป็นชุดตอนนี้ก็จัดไว้ชุดละ10ท่านนะครับ ก็พร้อมแล้วนะครับก็เรียนเชิญท่านที่1ครับคุณ อัครกฤษเตชะพันธ์ครับ
โทษนะคะ
ต่อไปท่านที่สองนะคะ คุณอภิเชษฐ์จิตเหิมค่ะ ท่านที่สามคุณวันชัยจันประสิทธิ์
นักกีฬาที่รับถ้วยท็อปกันเสร็จแล้วรอบริเวณด้านข้างเวทีตรงทางลงสักครู่นะครับเราจะถ่ายเป็นชุดชุดละ10ท่านนะครับบริเวณด้านล่างด้านหน้าเวทีนะครับ ท่านต่อไปเลยครับ
ท่านที่4คุณเอกชัยหนุนการค้าค่ะ ท่านที่5คุณธวัชชัยจันยรงค์ ท่านที่6คุณณัฐกรพนิปณชัยชาญ ท่านที่7คุณคมสันขวัญน้องค่ะ ท่านที่8คุณอารีฟสารอเอง ท่านที่9คุณเกษมกิจรัตนภักดี ท่านที่10ว่าที่ร้อยตรีนิรุตบุญฉิมค่ะ นี่คือ10ท่านแรกที่รับถ้วยท็อปกันนะคะ
เรียนเชิญทั้ง10ท่านนะครับถ่ายภาพร่วมกันบริเวณด้านหน้าเวทีเลยครับ และเรียนเชิญ พันเอกชัยณรงค์แก้วประสิทธิ์ครับผู้จัดการสนามยิงปืนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครับถ่ายภาพร่วมกับ นักกีฬาถ้วยท็อปกัน10ท่านแรกครับ บริเวณด้านล่างครับ เรียนเชิญครับ ครับก็เว้นระยะตามสมควรครับอันนี้ถือว่า มีความปลอดภัย อยู่ด้วยกันมา2วันแล้วนะครับ
ท่านพันเอกชัยณรงค์เนี่ยเคยได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์ที่สำคัญหลายเรื่องนะคะอย่างเช่นเรื่องสงครามเก้าทัพนะคะ ถ้วยรางวัลนั้นสง่างามแล้วก็ มีขนาดใหญ่แล้วก็น้ำหนักเหมาะสมกับเป็นถ้วยของทหารจริงๆนะคะ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากด้วยเพราะว่ามีพระบรมรูปครึ่งพระองค์ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะมีพระราชลัญจกรในองค์มีพระราชลัญจกรซึ่งเป็นตราประจำพระองค์ท่านด้วย แล้วก็ยังมีพระนามาภิไธยย่อสทประดับอยู่บนถ้วยด้วยนะคะ
ครับต่อไปนะครับท่านที่11ครับ
ดูกล้องหน่อย อะไรดูกล้อง เออโอเคขอบคุณครับ
ครับท่านต่อไปนะครับ 17ครับ
สองใบเลยสุดยอด
คุณณัฐวัฒน์ชัยยันครับ
สุดยอดสุดยอด โอ้สามใบเลยโอ้โหสุดยอดโอ้อลังการโต๊ะนี้ทำไมได้ถ้วยเยอะจัง
เดี๋ยวรางวัลอีกนะสลับกันได้ไม่ใช่เหรอมันไม่มีชื่อ มีชื่อดิ